ครับสวัสดีครับผมวันนี้ลูกถ่ายแม่ทำนะฮะช่วงนี้จะไม่ค่อยเห็นทำเมนูสักเท่าไหร่นะฮะ อากาศร้อนนะครับขี้เกียจถ่าย วันนี้เราก็จะมาชิม หมูน้ำมันหอยไข่ลาวานะฮะ ไข่ขยี้ก็ได้เหมือนกันเหมือนกัน เบื่อกับข้าวแล้วเนี่ยกินก่อนจะไปรับเดียนาราตัวแสบนะครับไป อร่อยอ่ะดูดิ อร่อยเรื่อง ไข่ขยี้ก็2 ฟองนะ อร่อยเลย ไข่ขยี้นี่ขยี้เฉยๆนะฮะไม่ต้องใส่น้ำปลาไม่อะไรเลย เพราะตัวนี้มันจะเค็มอยู่แล้ว หมูไอ้น้ำมันหอยของผมเนี่ย หมูเค็มก็ไข่เค็มอีกก็ดูก็เค็มเกินไปนะฮะ ดูไปครับ หน้าผมบ๊อบเลย ใครชอบราดพริกน้ำปลาครับ จัด ได้เลยนะฮะ ละมุนมาก ไข่ขยี้ของเราเนี่ย ประมาณ5 วินะ เทตอกลงไปเลยป๊อกสองฟองป๊อกป๊อกแล้วขยำ มาราดข้าวก่อนนะครับผมแล้วก็ค่อยทำหมูน้ำมันหอยทีหลัง หมูน้ำมันหอยก็ทำง่ายๆเลย ใส่น้ำมันนะพี่ๆ น้ำมันของผมเป็นน้ำมันหมูเนาะตอนเช้าเพิ่งเจียวกากหมูมานะครับ ใส่น้ำมันหมูเสร็จปุ๊บใส่กระเทียมทุบกระเทียมมาสัก3-4 กลีบทุบปุ๊บแล้วก็ใส่แล้วใส่น้ำหมูผัด ให้เกือบสุกเลยนะฮะ แล้วใส่น้ำสะอาดเล็กน้อยใส่ลงไปนะคน คนคนคนปรุงรสก็มีน้ำมันหอย1 ช้อนโต๊ะไปเลยนะฮะ ใครจะเพิ่มสีสันก็คือใส่ซีอิ๊วดำด้วยผมใส่ซีอิ๊วดำนิดนึงแล้วก็น้ำตาลนิดนึง แล้วก็ผงปรุงรสปลายช้อน ใครชอบใส่ไอ้ผงนัวผงชูรสอะไรก็ใส่ได้นะ ไม่ว่ากันชอบใครชอบมันนะ ก็ชอบเหมือนกันแต่เมียมันก็คนเดียวกันดิใช่ไหม ปรุงให้ถูกปากเรา มันจะอร่อย ทฤษฎีมากก็ไม่ค่อยดีเท่าไหร่ มาลองทำเองดู บางคนบอกว่าทำอย่างงู้นอย่างนี้ไม่ดี กะเพราห้ามใส่ถั่วฝักยาว อันนู้นก็ห้ามใส่อันนู้นก็ห้ามใส่ปวดหัว เราทำเองเราใส่อะไรก็ได้ จะให้คนทุกคนมาชอบเราเป็นไปไม่ได้นะ ใช่ไหม มีบ้างเกลียดบ้างในนั้นเรายังไม่ชอบทุกคนเลยเรายังเกลียดเลยใช่ไหม แล้วใครดูคลิปนี้นะครับ กดติดตามให้กันหน่อยนะครับถึงพี่ๆจะไม่ชอบหน้าผมอะกดติดตามให้ผมหน่อยเนาะ ค่าเทอมค่าขนมลูกผมทั้งนั้นนะ กดติดตามให้หน่อยนะฮะพี่ๆไหว้นะครับ ไหว้นะครับ มากินต่อ เหมือนเดิมคงจะไม่จบคลิปนะ มันจะนานเกินไปนะ แล้วทิ้งท้ายด้วยคำนี้เลยนะครับ หมูใหญ่มากโอ้ ไปครับ สวัสดีครับ